ท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เพิ่มอัตราการให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่รับน้ำและบ้านที่ถูกน้ำท่วมนานเกิน สามสิบ วัน พร้อมกับเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมีข้อสั่งการถึงสถานการณ์น้ำท่วมหลังได้รับรายงานว่าในช่วง สองถึงสาม วันนี้เป็นช่วงที่ต้องติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะการระบายน้ำจากเขื่อนหลักๆอย่างเขื่อนภูมิพลซึ่งการระบายน้ำนี้อาจทำให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่จะไหลลงมายังภาคกลางและกรุงเทพมหานครมีปริมาณเพิ่มสูงขึ้น ดังนั้นการบริหารจัดการน้ำจำเป็นจะต้องผันน้ำออกทางสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาพร้อมกำชับไปยังทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและจังหวัดประสานงานกันแจ้งเตือนและประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่อาจได้รับผลกระทบจากการผันน้ำให้รับทราบล่วงหน้าอย่างชัดเจน ส่วนทางด้านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ประชุมติดตามสถานการณ์น้ำทั่วประเทศกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งขณะนี้สถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยานั้นยังอยู่ภายใต้การควบคุมแต่จำเป็นต้องเร่งระบายน้ำออกจากเขื่อนหลักเพื่อป้องกันผลกระทบต่อพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยา ทั้งนี้แม้จะต้องระบายน้ำอย่างต่อเนื่องแต่สถานการณ์ในจังหวัดปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพมหานครและสมุทรปราการยืนยันว่าจะไม่เลวร้ายไปกว่าปีที่ผ่านมาพร้อมชี้ว่าจากการพยากรณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาขณะนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มอ่อนกำลังลงปริมาณฝนทางภาคเหนือและภาคกลางลดลงแต่จะเคลื่อนตัวไปเพิ่มในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งได้มีการสั่งการให้ทุกสำนักชลประทานในพื้นที่เตรียมแผนรับมือสถานการณ์ฝนตกหนักและน้ำท่วมฉับพลันเพื่อบรรเทาผลกระทบของประชาชน